ยายไปตั้งหลักไว้
ถึงแล้วนะคะ บริเวณงาน รำลึก 171 ปี สมเด็จ พระปิยมหาราชนะคะ ริมทะเลเลยค่ะ ขณะนี้เราอยู่กันที่เกาะสีชัง จังหวัดชลบุรีเดี๋ยว เดินไปหน้าเวทีกันค่ะหน้าเวทีบริเวณนู้น วันนี้เขาใส่ผ้าไทยด้วยนะคะ สวยเชียว